สวัสดีค่ะพี่น้องปองกุกและพี่น้องปองปายมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องหมูบิว Channel อีกแล้วนะคะพี่น้อง พี่น้องค่ะมื้อนี้หมูบิวพาเข้าสวนเนาะค่ะ ปลูกผักไฮโดรโปนิกเนาะค่ะ ผักไร้ดินเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้คือ green เนาะค่ะ งามบ่ค่ะพี่น้อง อ่า อันนี้คือ cos เนาะค่ะ cos เพาะกะค่ะ นี่ก็ green เนาะค่ะ อันนี้ red พร้อมขายเนาะค่ะ green เพราะว่าหมูบิวขายไปส่วนหนึ่งแล้วเนาะค่ะ มาเฮามาเก็บกันเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ คลิปที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องหมูบิว Channel แหน่เด้อค่ะพี่น้อง เก็บนำหมูบิวเลยค่ะ อันนี้จะโล หมูบิวขายโลละร้อยเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ อันนี้ค่ะ สน สนใจสอบถามได้เนาะค่ะ เรื่องปลูก เรื่องเพาะปลูกเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ มี มีต้นกล้า มีปุ๋ย มีเมล็ดพันธุ์ให้เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้หมูบิวก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจให้หมูบิวแหน่เด้อค่ะ ฮักหมูบิวน้อยๆแต่ฮักโดนๆเด้อค่ะพี่น้อง งามบ่ค่ะผัก ผักหมูบิวเนาะค่ะ ต้นบักใหญ่เลยเด้อค่ะ พุ่มใหญ่เลย